สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้อ่า มาพาพี่น้องมาซอยเนื้อโคขุนนะครับอ่าเป็นเนื้อเศษโคขุนนะครับซื้อมาพากันเฮ็ดกินเดิกๆนะครับ
นี่ไม่ต้องของกู
พี่น้องเพราะว่าที่จริงสิเฮ็ดกินแต่เว็นอยู่ไปค่ายากกันเขาเจ้ามาค่ามัดจำเวทีนะครับก็เลยไปมัดจำเวทีก่อนมานี่ก็สิซอยนะครับเอาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
หึเอาตั้งไว้
บ่ ว่ามันไทย
บ่
สิซอยน่ะซอยก่อนพี่น้องนะครับ โอ้
โอ้ยมึงก็บ่อ่อนไหม
บ่บ่มันมีอีกอยู่อันหนึ่งอันบ้านเนี่ยเฮียต้องเอามาให้นะ
เอาก็นั่นแหละมึงบ่เอา
อืม กับตำบักหุ่งนะครับรอไอ้เนื้อโคขุนอยู่มันมีสองโลแต่ว่า ว่าสิเฮ็ดทั้งสองโลแต่ว่ามันเดิกแล้วนะครับเราก็เลยหมักไว้แค่โลเดียว เอออยู่หม้องนั่นล่ะ เออหาซองเบิ่ง นั่นล่ะอยู่แถวนั่นล่ะ อยู่ข้างในล่ะทิ่มอยู่หั่นล่ะ เห็นบ่ อื้อ ลงบ่ล่ะ
หาซองเบิ่งมันหางูซกขึ้นมาเฮ็ดจังได๋มันใส่หน้าผากกูซะบ่
โอ้ยบ่มีดอกโอ้ยเป็นตาแซ่บเบิ่งหลายคักหลายแน่พี่น้อง
ก็ไปใส่เสียก่อน
ได้มาแล้วสีมักอย่างดี
อยากอายพี่น้องเว้ย
บ่ได้ออกกำลังกายหลายมื้อแม่นบ่
อืมบู๊ยคุณน่ะ มันหยาบหยาบเลยนะครับเนื้อโคขุน บ่ต้องกินเกรด เอ ก็ได้ดอกพี่น้องกินส่ำนี้แล้วก็แซ่บอยู่เนาะ ดีก็ซื้อเนื้อคันซื้อเนื้อธรรมดาก็โลละสามร้อยแต่อันนี้ร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่สิซอยแล้วล่ะลงมือลงไม้กันเลย คือเป็นบ่ถนัด เอาตอนใหญ่บ่เนาะเอาพอคำเนาะ อยากบ่พี่น้องอยากบ่ เบิ่งเบิ่งเนื้อทางในครับ แซ่บเฮ็ดจั่งซี้นะครับเบิ่งเนื้อข้างในกรอบนอกนุ่มในนะครับอร่อย
กรอบนอกนุ่มในมันบ่สุกติ
ติดปาก ซิมมึงด้วยมัน <laughs>
มันบ่สุกติพี่น้องติมันเลยกรอบนอกนุ่มในติ
อืม หวานซิมเบิ่งซิมเบิ่ง อืม
บ่แม่นมาว่าแต่ก็บ่ได้ใจนาง เยละตีน
ตำหลายอยู่บ่บักหุ่ง
หลายอยู่เด้อ
อยากอยู่เดะ
เอ้า
เฮ้ยยินปากประชาสัมพันธ์ไปเสียเลยกัน
ไผสิบ่อยาก
เนื้อเป็นเนื้อติดมัน ห่วยมาโซ่ขี้โผหยังอยู่นี่
โซ่สิโผงไหนใส่เสียแล้วเด้ มันหวานจั่งใดหวานเอ็นบ่
หือ ฮะ
ซิมเบิ่งจักอันแหน่ซั้น
<laughs>
ห่าขวย
ห่าเอ๊ย
เริ่มเย็นแล้ว
หวานบ่
เริ่มเย็นแล้ว
หวานบ่เอ้า อัน อันแต่โดนโดนแล้วเดะ
อืม
ยังเหลืออีกสองชุดพู้นนะครับ ยัง ไอ้ บ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ๊ย
ยัดแม่นหีบเดียวเลยบัด
มื้อนี้อากาศเย็นจักหน่อยนะครับ
ได้
แต่ว่า
ได้เวลาโต้คลื่น
โชคดีอย่างหนึ่งคือบ่มีลม คันมีลมนี่บ่มักปานใด เพราะว่ามันลมแรง คันมันลมนะครับ มัน เนาะ คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
บ่แม่นชาติชั่วและชาติหมาเดะติธรรมชาติคักคักติ
อือ อื
<laughs>
ม เว้าบ่ม่วน อั่นพี่
เอาหีบเดียวเลยตินั่น
พี่เพิ่นมาบอกว่า อั่น ดีดีดีว่าซั้นว่า บ่ลืมความเป็นอีสานว่าซั้นว่า ป๊าด พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ อั่น เขาเอิ้นว่า
เหลืองเหลืองแซ่บแซ่บ
เนื้อติด เนื้อติดมัน
เนื้อติดมัน เนื้อโคขุนเกรดเอก็ให้เพิ่นให้เพิ่นกินไป
พันสอง
เรากินจั่งซี้ก็แซ่บจั่งซี้ตามบ้านบ้าน
เจ้าของกินเกรดซีเกรดดีก็ได้ดอกติ
อืม
ของเราเกรดเอส
เออ <laughs> เออ อั่น เว้าแล้วก็พี่เพิ่นเว้าให้ฟัง ยังบ่ทันจบ
ว่า
เพิ่นว่า ดีดีดีไปไสก็บ่ลืมความเป็นอีสาน ห่าลางคนนั่น เอาใช้มือใช้หยังจกกินก็เฮ็ดบ่เป็นว่าซั้นว่า อั่น กิน กินตำบักหุ่งกินหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ ก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่สถานการณ์เนาะครับเนาะ บางทีถ้าเราไปเข้า อั่น ไปเข้าสังคมจั่งซี้แหมครับ เราก็ต้องแบบว่า กิน กินแบบผู้ดีนิดหนึ่ง อือ มี อั่น โดนโดนจั่งได้กิน เพราะว่าหมู่กลับบ้าน โดนโดนเที่ยหนึ่งหมู่จั่งกลับบ้าน เว้าถึงเรื่องโคขุนนี่ มีตลอดเดะครับ เขาฆ่าตลอด
ถ้าสมมุติว่าใส่เคสนี่มันสิ มันสิใส่อันนี้ได้บ่ฮึ เนาะ
หือ
ถ้าสมมุติว่าใส่เคสมันสิเข้า อั่น แนวหนีบได้บ่
บ่ได้บ่ได้ มันต้องถอด เห็นบ่ ปานนั้นสิเฮ็ดสองโลเฮียโต้งพี่น้องเอ๊ย ย้านแต่กินบ่อิ่มยามใดก็ดาย ซื้อมาเที่ยละหลายหลาย บัดนี้เที่ยสิได้กินบัดนี้สี่ห้าทุ่มพู้นแม่นอ้วนบัดนี้
พู้น อู้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นไขล่ะ เบิ่งมันเป็นไข
มันหนาว มันเย็น
เป็นไขเร็วชิบหายเลยว่ะ
ขนาดเพิ่งสิเอาออก
โอ้
เอ้อ เป็นตาแซ่บแท้
นี่ล่ะพี่น้อง อยู่ อั่น อยู่ไกลบ้านไกลช่องมันก็ธรรมดาล่ะ อยู่หม้องเพิ่นหนาวคักคัก อยู่อเมริกา <laughs> อเมริกาสิน <coughs>
อเมริกาละสิน
อืม
ก็เสียใส่ซัมซุงอะบ่ได้ บ่นั่นเลย
ปาดหลายคักมาเด้อมาเด้อครับเด้อมากินนำกันครับ มากินนำกันมามากินข้าวนำเดี่ยว
หึ อิหยังล่ะ
อืมมากินข้าวนำกันนั่นล่ะนำเดี่ยวภาษาผู้ไทยผู้ไทยเขาวงบ่
<laughs> จักแหล้ว ไปถามผู้เขาเจ้ามีผู้สาวผู้ไทยพู้นตั่ว
ปาดสุดยอดดีอยู่มื้อนี้ออกกล้องมีดเข้าอยู่พี่น้อง
<laughs> โอ้ย บ่มีย่างไส้คือหยังมัน
เน็ตซ่าได้นี่เนาะ
ช้าอยู่บ่
แม่น
เป็นหยังคือว่าช้า
ซ่าอยู่แล้วเน็ตซ่าอยู่แล้วคันยามจั่งซี้
สตรีมสดซะบ่ <laughs> เน็ตช้ายังสิมาสตรีมสดอยู่ติ
อืมสตรีมสดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะครับเน็ตช้าแรงรับบ่ได้อีหลี
แม่นเขาไปลักตัดสายทองแดงขายติ
กับเน็ต
<laughs> มันเลยช้า
สตรีมไม่ได้เลย
ฮ้วย ก็เคลียร์มันลงมาทางมันว่างแหน่หลวงเอ้ย
เสียใจอย่างยิ่งฮ้วยสิให้พี่น้องเห็นเนาะ
โอ้
อืม
ย ส่ำนี้ก็เห็นล่ะ
บ่แม่นบ่รู้จักเนาะรู้จักความอยู่เห็นว่าก็ได้
ติ เอ้า อันนี้มันไหม้โพด เอามามามาพี่น้องเพิ่นบ่เบิ่งดอกมันไหม้นี่ <laughs>
อยากกินก็บอกโลดเบิ่งคืออันคือเฮ็ดใหม่แท้
<laughs>
อืม
แม่บ่ใส่พริกไทยหลายเกินโอเคอยู่
เฮ็ดแจ่วพอดีเฮ็ดแจ่วอันน้ำเฮ็ดแจ่วพริกอั่นผงนั่น
อืม
แต่ว่าบ่แม่นแจ่วส้มเดะ
เออ โอ้ย มึงเห็นบ่แจ่วพริกผง อั่น แจ่ว อั่น ตำพริกสดบักอบซื้อเฮ็ดมามื้อนั้น บ่มีผู้กินนำจักคน กูว่าแจ่วพริกผงกูตั่วขายดี
อืมหลายคักพี่น้องยังอีกเหลืออีกชุดหนึ่งสุดท้ายเหลือชุดสุดท้าย
อือสุดท้าย
พอดีกินอิ่มห้าคน
โอ้ยเน็ตซ่า
หกคน
เมื่อสวรรค์แยกกายเราสอง
คัน
เสียงดีเนาะพี่น้อง
ม่วน
เอ้อ
ม่วนคัก
จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล
โชคดีบ่มีคนอยู่หอเขาเจ้ากลับบ้านเบิด
เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ที่ยังคงลืม
คงอยู่คงอยู่
เอาเอามาติ โอ้ ตายตายพี่น้อง ตัดตัด <laughs>
คงลืมพะนะ
คงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง
อืม
บ่เคยคิดสั่งญ้อนฮักคนรู้
โอ้เน็ตแม่ ตั้งเป็นแบบว่าอยู่ใกล้หนึ่งนี่เลย
สิเคียงข้างให้ได้รู้ หัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย
ได้บรรยากาศคัก
ความรักเราสองลงได้ แม้นดินสลาย ความมั่นคง
เน็ต เน็ตแทบบ่แม่นเน็ตเลยนะ
ยังมั่นคงยังมั่นคง
เออ ก็ กูร้องว่าหยังวะ
ความมั่นคง
ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม
เดี๋ยวเน็ตกระจาย
ฮักที่แรกได้แหกกฎฟ้า
เด็ดสายแห้งครับ
ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยคิดย้า
โอ้ย ม่วนขนาด
น
ม่วนคักม่วนแน่หมาก็นอนหลับ <laughs> บักแอดนอนหลับ
หน้ากระต่าย
อืม โอ้ย แอดบ่ค่อยหวานปากปานใดมื้อนี้เพราะว่าบ่มีโครง
มันไปไสล่ะ มันไปไสล่ะหึมันบ่อยู่เนี่ยมันไปล่ะ
มื้อนี้แอดบ่ค่อยหวานปากดอกพี่น้องมันบ่มีโครง <laughs> มีแต่เนื้อ
มันสิได้กินกับแจ่วแล้วมื้อนี้ เหียบนี่มันเป็นเนื้อเสียน้อยบ่ซอยก็ได้ดอก
เหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็แล้วแล้วก็สิได้ตำบักหุ่ง
มัน มันมันเสียจริงเสียน้อย
ก็สิได้กินนะครับ เบิ่งสิพาไปเบิ่ง ให้เบิ่งนี่ก่อน อืม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งบ่แม่นบ่สุกเด้ครับ เป็นแดงๆนี่สุกนะครับ
เนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอากันนะเอาน้ำกันนะซั่น
กล้าคอนเฟิร์มคุณโนลูกอีสานเนี่ย นี่ ยึดถือยึดขาตั้งกล้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบพ้อครับผู้ชมชาวนาพากินพาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเด็กเด้อพี่น้องเด้อเด็กจักหน่อย
พู้นนะโอ้ย สุดยอด
บ่จักหน่อยล่ะมันสิสามทุ่มแล้วเนาะ
ใกล้สิสุกแล้วบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใกล้แล้ว
พี่น้องเบิ่งอันเบิ่งแผนกเฝ้าเหียบโอ้คุณโอดูอีสานไปไสคือบ่มาเฝ้าเหียบ
โอเคแล้วครับพี่น้อง โอเคแล้ว
มื้อนี้มื้อนี้แนวกินนี่สุดเลิศหรูอลังการจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
อิหยังติ